จอมใจจักรพรรดิตอนที่125ทะยานฟ้าทะลุดิน แน่นอนว่าแม้จะไม่ต้องรับเป็นศิษย์แต่ต้นไป๋เย่ก็ต้องไปหาช่างตีเหล็กเพื่อจ่ายเงินค่าสั่งทำสนับมือ ถือเสียว่าเป็นของขวัญให้อู๋ซานเหลย งานเลี้ยงจัดขึ้นที่ลานด้านหลังจวนหวังปลอดโปร่งโล่งสบายกว่าจัดในห้องเยอะอีกทั้งทิวทัศน์ยังงดงามอีกด้วย ไม่มีผู้ใดยกเรื่องสงครามขึ้นมาพูดถือเสียว่าเป็นช่วงเวลาแห่งการผ่อนคลายก่อนออกรบอันหาได้ยากยิ่ง ระหว่างงานเลี้ยงฉู่เหยียนดื่มสุรามากกว่าปกติสองจอกพอกลับมาที่ห้องซบอยู่กับอกต้นไป๋เย่ ไม่ยอมขยับเขยื้อนตัวแม้แต่น้อยฝ่ายเย่จินถือถุงผ้าใส่สมุนไพรพลางคัดเลือกอย่างละเอียดพิถีพิถันในถุงผ้าแต่ละช่อง ยัดแมลงต่างๆนานาเอาไว้จนอิ่ม <laughs> ไม่จนอิ่มไม่ได้นานาเอาไว้จนเต็มอิ่มเอมใจยิ่งนัก3 วันให้หลังทัพฉูถอนค่ายแล้วเดินทางต่อไปยังชายแดนใต้ ฉู่เหยียนสวมเสื้อคลุมมังกรสีทองอร่ามนำหน้ากองทัพนับหมื่น ส่วนต้วนไป๋เย่ควบม้าตามหลังมาติดๆภายใต้แสงจันทร์ที่สาดส่องไปตลอดทาง ทั้งคู่ดูหล่อเหลางามสง่าสูงส่งน่าเกรงขามยิ่ง บรรดาแม่นางน้อยตามสองข้างทางต่างเขย่งเท้าชมดูพากันสับสนลังเลใจ อนาคตจะตกแต่งให้แก่ผู้ใดดีเลือกยากเสียเกินแล้ว10 วันต่อมาทัพใหญ่ก็มาถึงเมืองก้วนไห่มองเหล่าขุนนางท้องถิ่นคุกเข่ารอรับเสด็จอยู่แต่ไกล แต่พอเข้าไปใกล้ฉู่เหยียนก็ต้องตื่นตกใจพลันพลิกกายลงจากหลังม้าและเร่งฝีเท้าก้าวเข้าไปพยุงคนอยู่ด้านหน้าสุดขึ้นมาก่อนจะถามว่าไอ้ชิงนี่มันเกิดอะไรขึ้นเฟิงเฉินนายอำเภอแห่งเมืองกวนไห่จมูกเขียวช้ำใบหน้าบวมปูด แขนข้างหนึ่งยังพันผ้าพันแผลผูกเชือกรั้งเอาไว้อีกเขากล่าวด้วยความละอายใจว่าเมื่อคืนวานมีมือสังหารกลุ่มหนึ่งบุกเข้ามาที่จวนที่ว่าการพอเจอผู้ใดก็สังหารทิ้ง พอเจอผู้ใดก็สังหารทิ้งหากไม่ใช่เพราะว่าคนของจวนซีหนานลุดเข้ามาช่วยทันเวลา เกรงว่ากระหม่อมคงไม่รอดชีวิตมาถึงวันนี้หรอกพะยะค่ะไอ้สารละเร็วชูเหยียนเอ่ยอย่างมีโทสะเป็นใครกันที่กำแหงถึงเพียงนี้คนกลุ่มนั้นมีวิทยายุทธสูงส่งแต่พอเห็นคนของจวนซีหนานก็ลนลานหลบหนีไปทันทีเฝิงเฉินกล่าวฟังจากคำที่พวกเขาร้องตะโกนออกมาน่าจะเป็นพวกกบฏไม่ผิดแน่พะยะค่ะคำที่ร้องตะโกนออกมาร้องตะโกนว่าอะไรชูเหยียนถาม เรื่องนี้เฝิงเฉินได้ยินคำถามพลันลังเลไม่รู้ว่าตนควรจะพูดออกมาดีหรือไม่ ฉู่เหยียนเอ่ยย้ำถามว่าทำไมเหรอไอ้ชิงได้ยินที่เราถามเมื่อครู่ไม่ชัดหรือ พวกเขาพูดว่าเฝิงเฉินพูดไม่ออกจริงๆและก็ไม่กล้าจะพูดออกมาด้วยสุดท้ายจึงเพียงคุกเข่ากับพื้นและโขกศีรษะพวกโจรชาวนั้นพูดจาเหลวไหลเลื่อนเปื้อนไม่คู่ควรให้ฝ่าบาทสดับฟังพะยะค่ะอ้ายชิงกังวลเกินไปแล้วฉู่เหยียนส่ายหัวพลางยื่นมือไปช่วยพยุงเขาขึ้นมาก็แค่คำพูดเท่านั้นไม่ถึงกับลงทัณฑ์เจ้าเพราะเรื่องนี้หรอกช่างเถอะเข้าเมืองกันก่อนดีกว่า พะยะค่ะเฝิงเฉินผ่อนลมหายใจจากนั้นสั่งทหารอารักขาเปิดประตูเมือง แม้จะเป็นเวลาเที่ยงวันแต่ในเมืองกลับว่างเปล่าไร้ผู้คนถนนใหญ่ไม่มีใครเดินอยู่เลยแม้แต่คนเดียวบ้านเรือนก็ซอมซ่อผุพังกระทั่งถนนหนทางยังเป็นหลุมเป็นบ่อมากมายดูแล้วคล้ายว่าเพิ่งจะซ่อมแซมเสร็จเมื่อไม่กี่วันก่อน ฉู่เหยียนนิ้วหน้าเมื่อไม่กี่ปีก่อนเขาเคยมายังเมืองกวนไห่เพื่อออกทะเลไปตามหาต้นไป๋เย่วตอนนั้นที่นี่เจริญรุ่งเรืองอย่างยิ่งร้านค้าแผงลอยตามสองข้างทางเบียดเสียดไปด้วยผู้คน ต่อให้เป็นแค่ห้องไม้แคบๆขอเพียงหันหน้าเข้าถนน และเปิดประตูอ้าไว้ ไม่ว่าจะขายอะไรก็ล้วนทำเงินได้ทั้งสิ้นนี่เพิ่งผ่านไปไม่กี่ปีต่อให้ใกล้จะเริ่มทำสงครามอย่างมากประชาชนก็แค่ปิดประตูซ่อนตัวอยู่ในบ้านก็เท่านั้น ไม่ควรจะตกต่ำถึงเพียงนี้ทูลฝ่าบาทเป็นทัพกบฏก่อความโกลาหลไปทั่วอีกเช่นกันพะยะค่ะเฝิงเฉินมองออกว่าเขากังวลใจเรื่องอะไรจึงกล่าวขึ้นทันทีเมื่อเข้ามาในสถานีพักม้า ช่วงเดือนที่ผ่านมากลางดึกของทุกคืนจะมีคนออกมาทุบทำลายข้าวของบนถนนจนกระทั่งขว้างอสุนีบาตกัมปนาทไปทั่วเพียงไม่กี่วันก็ทำลายบ้านเรือนในเมืองไปกว่าครึ่งแล้วพะยะค่ะ ประทัดยักษ์หรือ ลูกระเบิดเนาะอสุนีบาต ภายในเมืองกวนไห่ไม่มีทัพเรือนับหมื่นออกคอยคุ้มครองฝ่ายตรงข้ามมีกี่คนกี่แสนคน หรือกี่หมื่นคนน้ำเสียงฉู่เหยียนเปี่ยมไปด้วยโทสะที่เก็บกดไว้ก็จริงที่ก่อนหน้านี้เขาเคยได้รับสารลับบอกว่าฉู่เซี่ยงส่งคนมาก่อความวุ่นวายในเมืองแต่ไม่คาดคิดเลยว่าจะสร้างหายนะทุกหย่อมหญ้าเช่นนี้ฝ่าบาททรงระงับโทสะด้วยเฝิงเฉินคุกเข่าลงกับพื้นพลางเอ่ยตะกุกตะกักฝ่ายนั้นฝ่ายนั้นมีคนเดียวพะยะค่ะฉู่เหยียนโกรธจนหัวเราะเท่าไหร่นะแม้จะมีเพียงคนเดียวแต่ก็มีทักษะเหาะเหินเดินอากาศพะยะค่ะเฝิงเฉินกล่าวกระหม่อมวางกำลังทหารจำนวนมากแล้วให้ระดมยิงธนูไม่หยุดแต่ก็ยังไม่อาจยิงเขาตกลงมาได้ ฉู่เหยียนส่ายหัวครั้งสุดท้ายที่เห็นเขาคือเมื่อไหร่เฝิงเฉินอ่เอ่ยเมื่อคืนพะยะค่ะ เหวินหลิวเหนียนที่ยืนอยู่ด้านข้างพลันนิ่วหน้าวันนี้ทัพใหญ่จะมาถึงเมืองกวนไห่แท้ๆทว่าเมื่อคืนฝ่ายนั้นก็ยังคงออกอาละวาดอยู่ปัญหาคือมันไม่ใช่เพียงความกำเริบเสิบสานแล้วแต่เป็นเจตนายั่วยุกันเลยต่างหาก ออกไปสืบดูถามมาให้กระจ่างว่าที่แท้แล้วเกิดเรื่องอะไรขึ้นกันแน่ <coughs> ฉู่เหยียนกล่าวกับเหวินหลิวเหนียนที่อยู่ข้างกายเสร็จแล้วกลับมารายงานเราพะยะค่ะเหวินหลิวเหนียนขานรับจากนั้นก็พาเจ้าเย่ออกไปฝ่ายเฝิงเฉินปาดเหงื่อก่อนจะถวายฎีกาที่เหลือทีละกองแต่ก็มิได้มีเรื่องผิดปกติอะไรอีก ฉู่เหยียนกลับถึงห้องนอนยามฟ้ามืดทว่าต้นไป๋เย่ก็ยังไม่กลับมาสื่อสีเอ่ยทูลฝ่าบาทชีหนานหวังอยู่ข้างนอกตลอดช่วงบ่ายเมื่อครู่กลับมาสักพักออกไปใหม่พะยะค่ะไปไหนฉู่เหยียนนั่งลงบนเก้าอี้ครุ่นคิดว่า จะไปกินอะไรรองท้องดีก่อนหรือจะออกไปตามเขาเลยดีต้นไป๋เย่ผลักเปิดประตูเข้ามาพอดีในมือยังถือถุงกระดาษชุบน้ำมันสองสามใบด้วยสื่อสีกงกงผ่อนลมหายใจจากนั้นรีบถอยออกมาพร้อมช่วยปิดประตูให้ทั้งสองคนไม่กินข้าวเย็นอีกแล้วใช่หรือไม่ต้วนไป๋เย่เปิดถุงกระดาษใบหนึ่งออกไปล้างมือแล้วมากินข้าวกัน นี่ที่เจ้าออกไปนี่ก็เพื่อจะซื้อของพวกนี้นะหรือฉู่เหยียนถามทำไมเยอะแยะขนาดนี้กินไม่หมดหรอกต้นไป๋เย่เขี่ยจมูกเขาเบาๆข้าเองก็ยังไม่ได้กินอะไรเอาแต่ออกไปสืบข่าวอยู่ข้างนอกฉู่เหยียนล้างมือจนสะอาดนั่งลงข้างโต๊ะก่อนจะกล่าวไปสืบข่าวอะไรเรื่องของโจรทะยานฟ้าทะลุดินคนนั้นหรือนั่นก็เรื่องหนึ่งแต่ยังมีอีกเรื่องหนึ่งเรื่องที่ว่าคนลอบสังหารเฝิงเฉินเป็นใครต้วนไป๋เย่เอ่ย ตามหลักแล้วก็ไม่ควรจะเกิดขึ้นนายอำเภอเป็นแค่บัณฑิตคนหนึ่งและก็ไม่ได้เป็นยอดอัจฉริยะอะไรด้วยมีความจำเป็นอะไรที่ต้องลงทุนลงแรงเอาชีวิตเขาถึงเพียงนี้เช่นนั้นสืบได้อะไรมาบ้างหรือเปล่าชูเหยียนหยิบตีนไก่ชิ้นหนึ่งขึ้นมาละเลียดแทะ ต้นไปเย่ส่ายหัวประชาชนทุกคนล้วนบอกว่านายอำเภอเฝิงเฉินมีนิสัยซื่อสัตย์เถรตรงไม่น่าจะมีศัตรูคู่อาฆาตกับใครเขาใช่ไหมชูเหยียนถามต้นไปเย่กล่าวจะรู้ได้อย่างไร ข้าเป็นคนแต่งตั้งเขาเองข้าย่อมต้องรู้สิชูเหยียนเอ่ยเมืองกวนไห่นี้ไม่เหมือนกับที่อื่นมันเป็นที่ประจำการของทัพเรือนับหมื่นอีกทั้งแม่ทัพจัวอินเฮอก็มีอุปนิสัยดุดันแข็งกร้าวหากจับคู่กับขุนนางท้องถิ่นที่มีนิสัยดื้อรั้นไม่ยอมคนเหมือนกันแล้วก็เกรงว่าไม่เกิน3 วันทั้งสองคนจะต้องทะเลาะเบาะแว้งบาดหมางกันเป็นแน่ ดังนั้นเจ้าก็เลยหาคนไร้ความชอบไร้ความผิดและมีนิสัยซื่อตรงอย่างเฟิงเฉินน่ะเหรอต้นไปเย่กล่าวเช่นนี้ก็ยิ่งหาเหตุผลไม่ได้แล้วฆ่าเขาไปจะมีประโยชน์อะไร ชูเหยียนเอ่ยเพื่อทำให้ข้าขุ่นเคืองใจต้นไปเย่ก็ ลอบสังหารเฟิงเฉินระเบิดบ้านเรือนผู้คนตามท้องถนนกลางเมืองทั้งหมดล้วนแล้วแต่เพื่อทำให้ข้าขุ่นเคืองใจ ไม่เช่นนั้นเจ้าคิดว่าจะเพื่ออะไรกันล่ะชูเหยียนกล่าวข้ารู้จักฉูเซี่ยงดีนี่เป็นเรื่องเขาน่าจะทำได้ต้นไปเย่ส่ายหัวดูเหมือนว่าก่อนหน้านี้ข้าจะประเมินเขาสูงเกินไปแล้วก็ไม่เสมอไปชูเหยียนกุมข้อมือเขาไว้และก้มหน้าลงกัดขนมฉือป่าคำหนึ่ง ขนมทำจากแป้งข้าวเหนียวคนไทยรู้จักในชื่อขนมเข่งก็ไม่เสมอไปชิวเหยียนกุมข้อมือเขาเอาไว้แล้วก้มลงกัดขนมฉือป่าคำหนึ่งสองทัพใกล้จะรบพุ่งกันแล้วแต่เขายังมีอารมณ์จะมาสร้างเรื่องสร้างราวที่นี่อีกเห็นได้ชัดว่ามั่นใจในการป้องกันตนเองของทัพเรือในหนานไห่เป็นอย่างมากไม่แน่ว่าอาจจะกำลังวางกับดักอะไรรอพวกเราอยู่ก็ได้ ต้วนไปเย่เอ่ยเจ้าพูดอะไรก็ล้วนดูมีเหตุผลไปเสียหมด ไม่ใช่ว่าข้ามีเหตุมีผลแต่ก็เพราะเรื่องราวมันเป็นเช่นนี้จริงๆชูเหยียนกล่าวใต้หล้านี้ไม่มีใครที่จะเข้าใจฉูเซี่ยงมากไปกว่าข้าอีกแล้วต้นไปเย่แกะบะจ่างอีกลูกและราดน้ำผึ้งลงไปก่อนจะวางลงเบื้องหน้าเขาหากว่าเพื่อทำให้เจ้าขุ่นเคืองจริงๆอย่างนั้น3 วันให้หลังพอทัพใหญ่รวมพลเสร็จจนออกทะเลไปแล้วเมืองนี้ก็จะสงบลงละสินะเจ้าเหยียนถามจะคิดอย่างไรล่ะคิดว่าขั้นต่อไปเขาจะทำอะไร ต้นไปเย่เอ่ยไม่แน่ใจว่าเขาคิดจะทำอะไรแต่อุตส่าห์กลั่นแกล้งรังแกผู้คนมาตั้งนานขนาดนี้ จะไม่เรียกร้องอะไรกลับคืนมาเลยก็ดูจะประหลาดอยู่คนที่เหาะเหินเดินอากาศได้ชูเหยียนถามเคยมีปรากฏตัวในยุทธภพบ้างหรือเปล่าประมุขเซินเป็นยอดฝีมือด้านวิชาตัวเบาแต่ต่อให้เป็นเขาก็เกรงว่าจะไม่สามารถกระโดดลอยตัวหลายสิบจังจากพื้นเรียบๆได้หรอกต้วนไปเย่กล่าวนั่นมันพวกเห็บหมัดแล้ว1 จังเท่ากับ 3.33 เมตร ชูเหยียนนิ้วหน้าพรางวางช้อนลงต้วนไปเย่รอบร้องว่าแย่แล้วในใจเจ้ากินของเจ้าไปเถอะข้าไม่ยกตัวอย่างมั่วซั่วแล้วก็ได้ถ้าอย่างนั้นนี่มันเป็นเรื่องอะไรกันแน่ชูเหยียนถามหรือจะเป็นปีศาจจริงๆต้วนไปเย่เอ่ย จะไปสนทำไมว่าเขาเป็นคนหรือเป็นผีจับมาตรวจดูเดี๋ยวก็รู้เองแล้วจะจับอย่างไรชูเหยียนป้อนบะจ่างที่เหลือใส่ปากเขากระทั่งตัวคนอยู่ที่ไหนก็ยังไม่รู้ยิ่งไปกว่านั้นตอนนี้ทั้งเจ้าและข้าก็อยู่ในเมืองและยังมีเซียนเฟิงกับหัวหน้าใหญ่เจ้าอีกนอกเสียจากคิดจะรนหาที่ตายไม่ว่าใครก็คงไม่ทางยอมโผล่ออกมาแน่ต้นไปเย่กล่าวข้ามีวิธีล่อเขาออกมาชูเหยียนทิ้งช้อนมีวิธีอะไรไหนบอกมาให้ฟังสิ ต้นไปเย่คว้าอีกฝ่ายเข้ามากอดตั้งท่าจะจูบสักทีจูเหยียนทำปากจู แต่เพราะเมื่อครู่เพิ่งจะแทะตีนไก่มาริมฝีปากจึงมันย่องแถมคาบไก่ไว้ด้วยต้นไปเย่รู้สึกว่าแบบนี้จูบไปคงไม่ค่อยดีเท่าไหร่นั้นจึงกระแอมไอสองทีก่อนจะกระซิบบอกเล่าแผนการให้ฟังอย่างนี้นะ ชูเหยียนสบตาเขาต้นไปเย่ถามจะคิดว่าอย่างไรล่ะชูเหยียนเอ่ยนี่เจ้ากล้ารังเกียจเราหรือต้นไปเย่กล่าวด้วยท่าทีใส่ซื่อรักคนปราดใจจะเป็นไปได้อย่างไร ชูเหยียนเอ่ยนี่เจ้ากล้ารังเกียจเราหรือชูต้นไปเย่ใส่หัวไม่เลยไม่เลยจริงๆชูเหยียนคว้าคอเสื้อเขาและโน้มเข้าไปเช็ดปากบนหน้าเขาอย่างแรงจนสะอาดสะอ้านจากนั้นจึงกระโดดลงมาก่อนออกไปตามหาเซินเซียนเฟิง ต้นไปเย่ปาดน้ำมันที่เลอะเต็มหน้าพลันรู้สึกหัวเราะไม่ได้ร้องไห้ไม่ออก ราตรีนี้ผ่านไปด้วยความสงบเงียบเป็นที่สุดติดอยู่เพียงข้อเดียวก็คืออาหารถุงนั้นที่ชีหนานหวังซื้อกลับมาหากไม่ใช่เนื้อก็เป็นข้าวเหนียวไก่ปิ้งไม่ก็ขนมฉือป่ากินแล้วล้วนทำให้ท้องอืดทั้งนั้นต้วนไปเย่ จึงตระกองกอดคนเอาไว้และช่วยนวดคลึงหน้าเท้าให้เขาเบาๆตลอดทั้งคืน รุ่งเช้าวันต่อมาเมื่อเย่จินเห็นว่าซีหนันหวังใต้ตาดำคล้ำก็โมโหอย่างยิ่ง เดี๋ยวก็จะทำศึกสงครามอยู่แล้วแท้ๆจะเก็บอาการบ้าตัณหาเอาไว้สักหน่อยไม่ได้เชียวหรือไม่ได้เชียวหรือไม่ได้เชียวหรือต้วนไป๋เย่ก็อาย <coughs> ชูเหยียนไปยังค่ายทหารเพื่อตรวจตราทัพเรือกับเซี่ยวหวายเย่และจัวอินเฮอก็จะกลับมาอีกทีดึกดื่นอีกเช่นเคยผู้คนในเมืองต่างเข้านอนแต่หัวค่ำพอได้ยินเสียงฝีเท้าม้าดังมาจากถนนก็มิได้ใส่ใจเพราะอย่างไรเสียฝ่าบาทก็ประทับอยู่ในเมืองคิดดูแล้วก็ไม่น่าจะมีโจรร้ายออกอาละวาดอีกน่าจะนอนหลับอย่างสบายใจได้ แต่ใครจะคาดคิดเล่าว่าพอล่วงช่วงค่อนคืนหลังก็มีเสียงดินระเบิดดังขึ้นกลางเมืองอีกแล้วท่ามกลางกลุ่มควันขโมงเงาสีดำร่างหนึ่งกระโจนกายขึ้นมาพุ่งทะยานไปมาบนฟากฟ้าอย่างรวดเร็ว พอมองดูก็เห็นว่าจะหลบหนีไปอีกแล้วทว่ากลับมีใครบางคนเข้าปะทะกลางอากาศและสกัดเขาเอาไว้ได้ สองคนประมือกันหลายสิบกระบวนท่าจากนั้นทั้งสองก็ร่วงลงสู่พื้นเหล่าทหารรีบยกดาบและทวนพร้อมทั้งโซ่ตรวนมาห้อมล้อมและจับคนผู้นั้นมัดเอาไว้หนนี้ต้องลำบากซีหนานหวังแล้วผู้นำกองกำลังทหารประสานหมัดกล่าวขอบคุณน้ำเสียงดังกังวานผู้บัญชาการโจเกรงใจไปแล้วต้นไป๋เย่แย้มยิ้มแล้วหมุนกายหันหลังกลับที่พักใหม่ชูเหยียนกำลังนอนอ่านหนังสืออยู่บนเตียงพอเห็นเขาผลักประตูเข้ามาก็คว้าเสื้อมาคลุมไหล่ก่อนจะลงจากเตียงพลันถามว่า เป็นอย่างไรบ้างทุกอย่างเป็นไปตามแผนต้วนไป๋เย่เอ่ยส่วนเรื่องอื่นใต้เท้าเหวินจะจัดการเองพรุ่งนี้เช้าค่อยว่ากันอีกทีชูเหยียนพยักหน้าคิดจะช่วยเขาปลดผ้าคาดเอวแต่นานสองนานก็แกะกระดุมไม่ได้สักทีเพ่งมองอยู่นานยังแกะไม่ออกต้วนไป๋เย่ถอนหายใจยาว <sighs> ชูเหยียนปล่อยมือจากเขาและกลับไปนั่งข้างเตียงอด ไม่เป็นไรต้วนไป๋เย่นั่งยองลงเบื้องหน้าเขาพลางกุมมือทั้งสองเอาไว้ก่อนจะกล่าวนอกจากเรื่องที่ทำงานบ้านไม่เป็นสักอย่างแล้วก็ไม่มีข้อเสียอื่นใดอีกพอลองตรองดูให้ดีข้าก็ไม่ได้เสียเปรียบอะไร จบตอน